เอ้ทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูรถดัมนะ มีคนถามเข้ามาว่าอยากเห็นรถดัมอเมริกา นี่ก็เป็นหนึ่งในรถดัมนะ สังเกตว่าหน้าเหมือนชาไทยนะ แต่ว่าเลขรุ่นไม่ใช่เลขรุ่นเดียวกับชาไทยนะครับ แต่ว่ารูปทรงหน้าคล้ายกัน เดี๋ยวผมพามาดู ขนาดใหญ่มากนะ สูง น่าจะสูงกว่าชาไทยอีกอะ ดูดิ
สูงสิ
เครื่องแพ็คค่า ถ้าดูขนาดยางหน้าครับ ยางหน้านี่เป็นแบบ heavy duty นะ เป็นแบบอ้วนตับเลยนะ เดี๋ยวให้ดูขนาดความกว้างดู หนึ่งทุกคน ประมาณเกือบสองคืบครับ หน้ามันนะ ดูดิ เดี๋ยวดูขนาดเท่าไหร่ ขนาดทุกคน สี่สองห้าทับหกห้า อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ครับ หน้ายาง ของ Bridgestone ด้วยนะ อ้วนตับเลย นี่เป็น day cab นะครับ ไม่มีหัวนอน พวกรถดัมอ่ะถามว่ามีไหมในอเมริกามีครับ แต่เขาไม่ได้ลาก ขนส่งระยะไกลทุกคน รถดัมเขาจะวิ่งอยู่ในพื้นที่ครับ มันเป็นงานที่ ไม่มีใคร เพราะในอเมริกาทุกคนต้องบอกก่อนว่า มันใหญ่กว่าบ้านเรามากครับ มันไม่ใช่แบบวิ่งส่งแค่จังหวัดนี้ไปจังหวัดนี้มันใกล้ๆ คือมันไกลมาก รถดัมจะมาวิ่งข้ามรัฐอย่างเงี้ยจอดนอนไม่ได้ครับ ถ้าเขาจะมาจ้างวิ่งข้ามรัฐเขาไปหาจ้างรถดัมแถวนั้นดีกว่า คือจะวิ่งในบริเวณงานไปเช้าเย็นกลับครับ พวกรถดัมนะ มันไม่ใช่งานพวกเอ่อ โอ ที อาร์ วิ่งทั่วประเทศขนส่งไม่ใช่ครับ มันจะเป็นอีกอีกแบบนึงเหมือนรถพ่วงที่นี่มันไม่ได้เหมือนเหมือนบ้านเราที่แบบเออไปถอยจอดบางคนถามว่าถอยจอดยังไง จริงๆรถพ่วงที่นี่เขาจะระบบงานเขาจะไม่ต้องไม่ค่อยถอยนะครับ อาจจะลากจาก terminal สาขาหนึ่งไปสาขาหนึ่งจะไม่ได้มีการถอยเหมือนพวกแบบรถกึ่งพ่วงเหมือนที่พบเห็นได้ในอเมริกาทั่วไปนะ มันก็จะมีระบบงานที่แบบ จัดแจงมาค่อนข้างเป็นเป็นระบบครับ จะไม่ได้แบบเอามารับวิ่งทั่วมั่วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ฮะเขาก็จะวิ่งโอ้เปิดไฟทิ้งไว้ด้วย ทุกคนดูนี่ นี่ก็เป็นถังน้ำยาเดฟนะ ไม่ให้ปล่อยมลพิษนะ ถังน้ำมันสองฝั่ง เป็นรถสิบล้อครับ ยางหลังก็น่าจะเป็นไซส์ปกติเท่าบ้านเราอะทุกคน เท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้อ่ะ หาเลขไม่เจอ ก็เป็นไซส์ขนาดปกติฮะสิบล้อ เออดู ก็จะมีผ้าใบนะทุกคน ผ้าใบเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กดปุ่มมันจะกางแล้วคุมเองนะ ไม่ต้องขึ้นไปคุมหรืออะไรนะครับ รถส่วนมากถ้ามีผ้าใบจะเป็นผ้าใบไฟฟ้าหมดแล้วครับ ในอเมริกานอกจากรถรุ่นเก่าๆจริงๆ จะเป็นระบบมือนะ เนี่ย อย่างพวกหางเกณฑ์หางอะไรเหมือนกัน คนขับนั่งในรถครับ กดปุ่มผ้าใบคุม
อ๋อไม่ต้องไปคุม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดินลงไปคุมครับ มันจะมีไฟฟ้าคุม
แน่แน่นอนจริง
ก็เป็นพ่วงนะทุกคน อืมลากพ่วงมา เป็นระบบลมครับ แล้วก็ เอ่อ เฮ้ย รุ่นนี้เป็นแหนบนะทุกคนเป็นแหนบ หาพบยากมากเลยแหนบ
อืม
ส่วนมากจะเป็นถุงลมนะ อืม หางก็เป็นแบบสามเพลาครับ แต่เป็นล้อขนาดเล็กนะสามเพลา สองล้อคู่ ไม่รู้ลากอะไรมา ไม่มีอะไรหรอกแค่นี้แหละ หรือไปดูฝั่งนู้น
ไปดูฝั่งโน้น
ดูฝั่งนู้นนะ อย่าถาม ทุกคนอย่าเอาความรู้เลยกับผมมากกับรถดัมผมไม่เคยขับครับ ผมไม่รู้ไม่รู้เกี่ยวกับรถดัม สมองผมจุข้อมูลมาแค่รถที่ผมขับ <laughs> อย่าถามผมเยอะผมขี้เกียจหาข้อมูลเรื่องเรื่องอ่ะ เนี่ยเราก็มาดูใหม่ๆพร้อมๆกันนั่นแหละไม่รู้เรื่องเหมือนกันมา นี่เป็นน้ำยาอะไรไฮดรอลิกมั้งนี่ น้ำมัน นี่เป็นถังลมครับ มีอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย เรามาดูอะไรเนี่ย
ไม่รู้ รีวิวรีวิว
นี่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 อันนี้เป็นหางพื้นเรียบ ขนลวดเหล็กมา ดูฮะ อันนี้ก็เป็นระบบถุงลมนะครับ ถุงลมทุกคนสังเกตดูนี่สไลด์ล้อสไลด์รูด้วยนะหางพื้นเรียบนะ กระจายน้ำหนักครับ กระจายน้ำหนักหน้าหลัง แต่ว่าไม่ค่อยเห็นนะหางพื้นเรียบที่เป็นแบบล้อเพลาคู่กันนะปกติมันจะเป็นแบบ split axle นะแยกกัน ถามมีผลอะไรก็เรื่องน้ำหนักครับผม เพลาคู่มันอยู่ด้วยกันก็เหมือนเดิมอะสิบเจ็ดตันไม่เกิน เอ้าถ่ายกูไหม
เอาไปดูนี่แล้วเขาห้อยอะไรเนี่ย ส่งลูกค้าเหรอ สินค้า
นี่ถ้าถามหางนี่ผมรู้อยู่
อืม
หางนี่ผมรู้อยู่
หางนี้ตรงไหนที่ซ่อนเงินเมียไว้ตรงไหน ซ่อนไว้ตรงไหน คุณคุณนะรถคันเนี้ย
กูจะรู้เหรอกูก็ไม่รู้ คนตับเออดิคนชอบถามมา
อืม
พูดหลายคลิปแล้วแต่ก็ยังมีคนใหม่ๆที่เข้ามาติดตามก็ยังถามผมอีกเหมือนเดิมก็พยายามจะบอกทุกคลิปนะครับเผื่อคนใหม่ๆที่เขายังไม่ทราบก็จะได้ทราบด้วยนะบางคนก็สงสัยเยอะบางทีผมไม่ตอบเดี๋ยวเขาหาว่าผมไม่ตอบอะไรเงี้ยก็เลยพูดบ่อยหน่อยก็ขนาดยางเหมือนเดิมครับ หน้ากว้างสี่สี่ห้าครับ ทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้าครับผม เป็นล้ออันเอ่อเขาเรียกว่า super single ครับ ข้อดีมีอะไร มีแค่คำพูดครับ มันบอกว่าประหยัดน้ำมันขึ้นแต่ผมก็ไม่เห็นจะประหยัดสักทีก็กินเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าข้อเสียก็มีเหมือนกันครับหน้าหิมะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหน้ายางร้อนเวลาจอดหิมะมันจมครับแล้วก็ เวลายางแตกครับ มันมันไม่ดีเหมือนล้อคู่อย่างนี้คู่มันยังช่วยพยุงได้นี่แตกแล้วแตกเลยทุกคน สองแพง แพงฮะเส้นหนึ่งอันนี้เป็นของเออ มิชลินครับบริษัทผมส่วนมากใช้มิชลินหมดนะเส้นหนึ่งเนี่ยประมาณสี่สี่หมื่นกว่าบาทห้าหมื่นครับถ้าแล้วแต่ว่าถ้าเราสั่งได้ราคาลดราคาขนาดไหนแต่ถ้าไปซื้อหน้าปั๊มก็อีกราคาหนึ่งก็แล้วแต่ครับ หางเนี้ยทุกคนเชื่อไหมว่ามือหนึ่งครับ หางนี้จะอยู่ประมาณห้าล้านกว่าบาทครับประมาณห้าล้านนะแสนแสนกว่าเหรียญครับค่อนข้างแพงนิดนึงหางนี้มือสองหาได้ก็ ประมาณสองล้านครับ สภาพโอเคโอเคหน่อยนะปีไม่ได้เก่ามาก หางนี้แพงครับแต่ว่าหางนี่ทำเงินดีกว่ารถอีกนะเชื่อไหม เพราะว่าหางเนี่ยทนหากินได้นี่ไม่เหมือนรถหางมันพังเต็มที่มันก็พังแค่เนี่ยยางช่วงล่างซ่อมแซมไม่ได้เยอะแต่หัวเนี่ยกินเงินอยู่เรื่อยๆฮะ หามาได้มันก็กินเงิน
งั้นเราขายหัวเราซื้อหาง
เอาอะไรล่ะ
ไม่มีอ่ะมึงไง
มึงไง ปกติกูก็ล่างอยู่แล้วในจุงอะ
อย่ามาโบยกันไปโบยกันมานะ
นี่รับมา หนาตึก ไปกลับยังอ่ะ
โอเคไปกับข้าวบูดแล้วมั้ง
ลูกชาย จูบลาก่อนกลับบ้านก่อน
อืม
ไปแล้วลูก
อ่ะเชิญเสด็จนั่ง
ใครขับอ่ะ
บัลลังก์พี่คะ
มึงขับดิ ฮะ
สบายนะมาถึงแล้วไม่ต้องขับรถอ่ะ
ก็ขับมาทั้งวันแล้วจะให้ขับอะไรอีกอ่ะ
อ่ะลาท่านผู้ชมก่อนได้เวลา ไปหากินข้าวกินน้ำละ
ขอตัวแล้วหัวก่อนครับ ไปหากินข้าวกินน้ำ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไป เอออาหารเม็ดรออยู่
เม็ด